สวัสดีครับ เคยเป็นกันไหมครับ ตั้งใจไว้อย่างดีเลยตอนต้นปี ว่าอยากจะทำนู่นทำนี่ให้สำเร็จ แต่พอเวลาผ่านไปสัก2-3 เดือน ไฟที่เคยมีมันก็เริ่มมอดไป เป้าหมายที่เคยคิดว่าชัดเจน ก็ดูเบลอๆเลือนลางไปหมดเลย หรือบางทีก็รู้สึก เอ๊ะทำไมมันไม่คืบหน้าไปไหนเลย จากข้อมูลที่เราได้มาเจาะลึกกันวันนี้นะครับ มันมีประเด็นน่าสนใจมากเลย คือเขาชี้ว่าปัญหาส่วนใหญ่นะครับ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องหมดไฟนะ
อืม ไม่ใช่ขาดแรงบันดาลใจ
ใช่ครับ แต่อาจจะเป็นที่วิธีการตั้งเป้าหมายของเราเองนี่แหละ ที่มันยังแบบว่าไม่คมชัดพอ ในยุคที่อะไรๆมันเปลี่ยนเร็วมาก การมีเป้าหมายชัดๆ นี่เหมือนมีแผนที่เลยนะครับ มันสำคัญมากๆ และนี่ก็เป็นที่มาของการพูดคุยของเราวันนี้ครับ เราจะมาสำรวจแนวคิดที่เรียกว่า SMART Goal Framework ซึ่งเป็นหลักการที่ใช้กันแพร่หลายมากจริง ๆ นะครับ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยระบุเลยว่าตั้งแต่ระดับบุคคลที่ประสบความสำเร็จสูง ๆ อย่างอีลอน มัสก์ไปจนถึงองค์กรใหญ่ ๆ อย่าง Google ก็เอาไปใช้กัน
อืม ใช่ค่ะ
มันเหมือนเป็นเครื่องมือที่ช่วยเปลี่ยนสิ่งที่เราอาจจะคิดว่า เป็นแค่ความฝันลอยๆ นะครับ ให้กลายเป็นแผนที่ทำได้จริง
ค่ะ ประเด็นเรื่องการเปลี่ยนนามธรรมให้เป็นรูปธรรมนี่สำคัญมากเลยนะคะ การมีกรอบคิดหรือ framework ที่ดีเนี่ย มันช่วยจัดระเบียบความคิดเราได้จริง ๆทำให้รู้ว่าต้องเริ่มตรงไหน ต้องทำอะไรต่อ แล้วจะวัดผลยังไงว่าเรามาถูกทางหรือเปล่า เหมือนเรากำลังสร้างพิมพ์เขียวให้ความสำเร็จที่เราอยากเห็นนะคะ จากข้อมูลที่เราดูกันมา หลักการ SMART นี่แหละค่ะ เป็นเครื่องมือที่ช่วยทำให้พิมพ์เขียวนั้นมันชัดเจนขึ้นมาจริง ๆ ไม่ใช่แค่ภาพร่างเบลอๆอีกต่อไป
เข้าใจเลยครับ เปรียบเทียบเหมือนสร้างบ้าน ถ้ามีแค่ภาพในหัวว่าอยากได้บ้านสวยๆ มันก็คงเริ่มยาก
ใช่ค่ะ สร้างไม่ได้เลย
แต่ถ้ามีพิมพ์เขียวชัดเจน ระบุขนาดวัสดุ ตำแหน่งห้องเป๊ะๆ มันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้ งั้นเรามาเริ่มแกะดูพิมพ์เขียว SMART Goal กันเลยดีกว่าครับ เริ่มที่ตัวแรกเลย S Specific
ค่ะ specific ความเฉพาะเจาะจง
พูดกว้างๆลอยๆ นะครับ
อืม ใช่เลยค่ะ
อย่างตัวอย่างที่เห็นภาพชัดจากข้อมูลเลยนะครับ คือแทนที่จะบอกว่าอยากรวยขึ้น หรืออยากมีรายได้เยอะๆ ซึ่งมันวัดยากนะครับว่าแค่ไหนเรียกเยอะ
ใช่ค่ะ มันกว้างไป
ก็เปลี่ยนเป็น อยากมีรายได้จากการเปิดร้านกาแฟเล็ก ๆ เดือนละ 50,000 บาท ภายใน 6 เดือนแรก หรืออาจจะเป็นอยากมีรายได้เสริมจากการเขียนบทความออนไลน์ให้ได้เดือนละ 15,000
อ๋อค่ะ
จะเห็นว่ามันเจาะจงเลยทั้งกิจกรรม คือเปิดร้านกาแฟ เขียนบทความ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ต้องการคือตัวเลขรายได้ชัด
นี่เหมือนเราใส่พิกัด GPS ให้สมองเลยนะคะ ข้อมูลที่น่าสนใจอธิบายกลไกเบื้องหลังไว้น่าคิดมากค่ะ เขาบอกว่าเมื่อเรากำหนดเป้าหมายได้ชัดเจน สมองจะเริ่มมองเห็นหนทางและทรัพยากรที่จำเป็น
ๆ คล้ายๆว่าสมองเรามีระบบที่เรียกว่า RAS Reticular Activating System อะนะคะ พอเราโฟกัสอะไรชัดๆ มันจะเริ่มสแกนหาสิ่งนั้นในสภาพแวดล้อมให้เองเลย
หูอย่างนั้นเลยเหรอครับ ค่ะ ถ้าเราบอกแค่อยากสุขภาพดี สมองอาจจะยังงงๆว่าต้องทำอะไรบ้าง แต่ถ้าเราบอกว่าอยากลดการกินน้ำตาลลง 50%โดยเริ่มจากการไม่เติมน้ำตาลในกาแฟกับชา แบบนี้สมองจะเริ่มประมวลผลทันที โอเค ต้องทำอะไรบ้าง ต้องระวังอะไร ต้องปรับพฤติกรรมตรงไหน
โอ้โห พออธิบายแบบนี้เห็นภาพชัดเลยครับ ว่าความชัดเจนมันไม่ใช่แค่ทำให้เราเข้าใจเป้าหมายนะ แต่มันไปกระตุ้นสมองให้เริ่มทำงานหาทางไปสู่เป้าหมายนั้นด้วย สุดยอดเลยครับ ทีนี้พอเป้าหมายเรา specific หรือเฉพาะเจาะจงแล้ว ตัวต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ M measurable
ค่ะ measurable หรือวัดผลได้
ข้อมูลที่เราคุยกันย้ำประโยคคลาสสิกเลยครับ If you can't measure it, you can't improve it.
ใช่ค่ะ ถ้าวัดผลไม่ได้ก็ปรับปรุงไม่ได้ การวัดผลได้เป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ ของการติดตามความก้าวหน้า แล้วก็การปรับปรุง เป้าหมายต้องมีตัวชี้วัดเชิงปริมาณ หรืออย่างน้อยก็เชิงคุณภาพที่ตรวจสอบได้จริง ข้อมูลที่เรามีเสนอว่า ตัวชี้วัดพวกนี้ทำหน้าที่เหมือนป้ายบอกระยะทางบนถนนเลยค่ะทำให้เรารู้ว่า ตอนนี้เราอยู่ห่างจากจุดหมายแค่ไหน หรือเดินทางมาได้ไกลเท่าไหร่แล้ว
ครับครับ ตัวอย่างที่ข้อมูลให้มาก็ช่วยให้เข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยครับ เช่น ถ้าเป้าหมายคือเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ก็อาจจะวัดผลด้วยจำนวนโปรเจกต์ที่ทำเสร็จตรงเวลาเพิ่มขึ้น 15%หรือลดเวลาตอบอีเมลลูกค้าลงเฉลี่ย 10 นาที
อืม ชัดเจนดีค่ะ
หรือถ้าเป็นเรื่องการเรียนรู้ ก็อาจจะเป็นอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองจบเดือนละ 2 เล่ม หรือเข้าเรียนคอร์สออนไลน์แล้วทำแบบทดสอบผ่าน 80%ขึ้นไป ตัวเลขหรือเกณฑ์พวกนี้มันทำให้เราประเมินสถานการณ์ได้ชัดเจนจริง ๆ ครับ
ท้ายตอนประเมินผลสำเร็จนะคะ แต่มันสำคัญมาก ๆ ในระหว่างทางด้วย
อ๋อ ยังไงครับ
เพราะมันช่วยให้เรารู้ตัวได้เร็วค่ะ ถ้าหากว่าเรากำลังแบบว่าออกนอกเส้นทาง หรือไปได้ช้ากว่าที่คาดไว้ สมมุติเราตั้งเป้าวิ่ง 5 กิโลเมตรใน 2 เดือนใช่ไหมคะ แล้วพอผ่านไป 1 เดือน เรายังวิ่งได้แค่กิโลเดียวแบบหืดขึ้นคอเลย
ครับ
ตัวชี้วัดคือระยะทางกับเวลา มันฟ้องเราแล้วว่าแผนการซ้อมปัจจุบันอาจจะไม่ work
จริงด้วยครับ
เราก็ต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ อาจจะต้องเพิ่มวันซ้อม หรือไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ การวัดผลได้จึงเป็นการสร้าง feedback loop นะคะ เป็นวงจรการเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อย ๆ อย่างต่อเนื่อง
เข้าใจเลยครับ มันไม่ใช่แค่เช็คตอนจบว่าถึงเป้าหรือยัง แต่เป็นการมอนิเตอร์ระหว่างทางเพื่อปรับแผนได้ทันท่วงที สุดยอดเลยครับ ทีนี้พอเรามีเป้าหมายที่ทั้งเจาะจง specific และวัดผลได้ measurable แล้ว ตัวต่อไปที่ต้องพิจารณาคือ A achievable
Achievable ค่ะ ทำได้จริง
ประเด็นนี้ข้อมูลที่เรามีอยู่ให้ข้อคิดน่าสนใจมากครับ ว่าเป้าหมายที่ดีเนี่ยมันต้องมีความสมดุล
อืม สมดุลระหว่างความท้าทายกับเป็นไปได้
ใช่เลยครับ
ค่ะ ข้อมูลชี้ว่าการตั้งเป้าหมายที่มันใหญ่เกินตัวมากๆ หรือดูแบบไกลเกินเอื้อมไปเลย โดยที่เรายังไม่มีทรัพยากร ไม่มีความรู้ หรือไม่มีแผนรองรับที่เป็นรูปธรรมเนี่ย มันอาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีนะคะ
หรอครับยังไงเอ่ย
เพราะมันอาจจะบั่นทอนกำลังใจเราตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่มเลยค่ะ หรือทำให้รู้สึกท้อแท้ได้ง่าย ๆ เวลาเจอปัญหาเล็กๆ น้อยๆ เพราะรู้สึกว่าโหหนทางมันยาวไกลเหลือเกิน
อ๋อ เข้าใจได้ครับ ข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยชวนให้เราสำรวจตัวเองอย่างจริงจังด้วยคำถามเหล่านี้ครับ ก่อนจะตั้งเป้า ลองถามตัวเองดูว่า เรามีทักษะที่จำเป็นพอไหม เช่น เงินทุน เวลา เครื่องมือ ความรู้ ทักษะ
ค่ะสำคัญมาก
สภาพแวดล้อมปัจจัยภายนอกมันเอื้อหรือเป็นอุปสรรคมากน้อยแค่ไหน แล้วเรามีแผนการที่เป็นไปได้ที่จะค่อยๆไต่ระดับไปสู่เป้าหมายนั้นหรือยัง การประเมินสิ่งเหล่านี้อย่างซื่อสัตย์จะช่วยให้เราตั้งเป้าหมายที่ท้าทายแต่ยังพอเอื้อมถึงได้
ค่ะ ในทางจิตวิทยา ข้อมูลที่เราศึกษามา เน้นเรื่องพลังของ small wins หรือชัยชนะเล็กๆ ค่ะ
Small wins.
ใช่ค่ะ การตั้งเป้าหมายที่ achievable เนี่ย ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นเป้าหมายง่าย ๆ ไม่ท้าทายนะคะ แต่มันคือเป้าหมายที่เรามองเห็นทางที่จะไปถึงได้จริง เมื่อเราลงมือทำแล้ว สามารถบรรลุเป้าหมายย่อยๆ หรือ milestones ได้สำเร็จเป็นระยะระยะ มันจะหลั่งสารโดพามีนในสมองทำให้เรารู้สึกดี มีกำลังใจ เชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น
อ๋อ ครับครับ
ข้อมูลบอกว่าการสะสมชัยชนะเล็ก ๆ เหล่านี้ จะสร้างโมเมนตัมและแรงผลักดันให้เราพิชิตเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นได้ในที่สุด ดังนั้นการประเมินความเป็นไปได้ จึงไม่ใช่การจำกัดความฝันนะคะ แต่เป็นการสร้างบันไดที่มั่นคงให้เราก้าวขึ้นไป
ขึ้น ทีนี้นอกเหนือจะต้องทำได้จริงแล้ว เป้าหมายนั้นต้อง R relevance ด้วย
ค่ะ relevant หรือสอดคล้องกับตัวเรา
จุดนี้ข้อมูลให้ข้อคิดที่น่าสนใจมากเลยครับ เกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายที่ใช่สำหรับเราจริง
ใช่เลยค่ะคำว่า relevant ในที่นี้คือ เป้าหมายนั้นมันสำคัญ แล้วก็มีความหมายต่อเราจริง ๆ หรือเปล่า มันสอดคล้องกับค่านิยมหลัก core values ของเราไหม มันนำพาเราไปในทิศทางที่เราอยากจะเติบโต หรือเป็นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ในชีวิตที่เราวาดไว้หรือเปล่าคะ ข้อมูลที่เรามีเตือนให้ระวังกับดักของการตั้งเป้าหมายตามคนอื่น หรือตามกระแสสังคม
ๆ นึกภาพออกเลยครับ บางทีเราเห็นเพื่อนทำธุรกิจออนไลน์แล้วรุ่ง เราก็แบบ เฮ้ยอยากทำบ้าง
อืม ใช่ค่ะ
ทั้งที่จริง ๆ เราอาจจะไม่ได้ชอบค้าขาย หรือไม่ได้ถนัดด้านนั้นเลย
หรือบางทีสังคมคาดหวังว่า อายุเท่านี้ควรจะมีบ้าน มีรถ เราก็เลยตั้งเป้าตามนั้นไป
ค่ะ ทั้งที่ลึกๆ เราอาจจะให้คุณค่ากับการเดินทางหรือการทำงานอิสระมากกว่าก็ได้
ใช่ครับ ข้อมูลที่เราศึกษามาแนะนำให้ถามตัวเองด้วยคำถามเหล่านี้ครับ เป้าหมายนี้มันตอบโจทย์ความต้องการที่แท้จริงของฉัน หรือแค่ตอบสนองความคาดหวังของคนอื่น
คำถามที่ดีมากค่ะ
ถ้าฉันทำเป้าหมายนี้สำเร็จ ชีวิตฉันจะดีขึ้นในมิติที่ฉันให้ความสำคัญจริง ๆ หรือเปล่า แล้วมันสอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาวอื่น ๆ ที่ฉันมีอยู่หรือไม่
ค่ะ ความสอดคล้องหรือ relevance เนี้ยเป็นแหล่งพลังงานขับเคลื่อนที่สำคัญมากเลยนะคะในระยะยาว ข้อมูลที่เราพบสรุปไว้อย่างคมคายว่า ถ้าเป้าหมายนั้นใช่สำหรับเราจริง ๆ แม้เจออุปสรรคเราก็จะหาทางเดินต่อ แต่ถ้ามันไม่ใช่ การกลับมาทบทวนเสียแต่เนิ่นๆ อาจจะดีกว่าการเสียเวลาและพลังงานไปกับสิ่งที่ไม่เติมเต็มชีวิตเรา
โอ้โห คมมากครับ
ค่ะ การทำในสิ่งที่สอดคล้องกับตัวตน มันสร้างความรู้สึกถึง purpose หรือความหมาย ซึ่งเป็นแรงจูงใจภายในหรือ intrinsic motivation ที่ทรงพลังกว่าแรงจูงใจภายนอกอย่างเงินทองหรือคำชมอีกนะคะ มันทำให้เราพร้อมที่จะทุ่มเท อดทน แล้วก็ฟันฝ่าความท้าทายต่างๆ ไปได้
จริงเลยครับ ถ้าเป้าหมายนั้นมันตรงกับสิ่งที่เราเชื่อจริง ๆ ต่อให้เหนื่อยแค่ไหนก็ยังรู้สึกว่าคุ้มค่าที่จะทำต่อ เอาละครับ มาถึงองค์ประกอบสุดท้ายของ SMART Goals แล้ว นั่นคือ T Time Bound
Time bound ค่ะ การมีกรอบเวลาที่ชัดเจน
ข้อมูลที่เราเจาะลึกกันเปรียบเทียบได้น่าสนใจมากครับว่า เป้าหมายที่ไม่มีกรอบเวลา ก็เหมือนเรือที่ไม่มีหางเสือ
อืม หรือรถที่ไม่มีเส้นตาย
ใช่ครับ มันอาจจะลอยๆ หรือวิ่งไปเรื่อยๆ ไม่รู้จะถึงที่หมายเมื่อไหร่
ถูกต้องเลยค่ะ การไม่มีกรอบเวลาเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักเลยที่ทำให้เป้าหมายหลาย ๆ อย่างกลายเป็นแค่ความฝัน หรือความตั้งใจที่ไม่เคยถูกลงมือทำอย่างจริงจังสักที ข้อมูลอธิบายว่ากรอบเวลาทำหน้าที่สร้างสิ่งที่เรียกว่า sense of urgency
Sense of urgency.
ค่ะ ความรู้สึกว่ามันต้องทำเดี๋ยวนี้ มันมีความเร่งด่วน มันช่วยกระตุ้นให้เราจัดลำดับความสำคัญ แล้วก็ป้องกันการผัดวันประกันพรุ่ง ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่บั่นทอนความสำเร็จได้ง่ายมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ การกำหนดกรอบเวลาตามที่ข้อมูลแนะนำก็ทำได้หลายรูปแบบนะครับ อาจจะเป็น deadline ชัดเจนไปเลย เช่น ต้องปิดโปรเจกต์นี้ให้ได้ภายในวันที่ 30 พฤศจิกายน หรือต้องลดน้ำหนัก 5 กิโลกรัมให้ได้ภายในสิ้นไตรมาสที่ 3
ค่ะ กำหนดวันชัดเจน
หรืออาจจะเป็นการกำหนดกรอบเวลาสำหรับกิจกรรมย่อยๆ ที่ทำประจำ เช่น จะใช้เวลา 1 ชั่วโมงทุกวันเสาร์เรียนภาษาใหม่ หรือข้อมูลยังมีแนวคิดที่น่าสนใจคือ ทุกคืนก่อนนอนจะใช้เวลา 15 นาที ทบทวนและวางแผนหนึ่งสิ่งที่จะทำในวันรุ่งขึ้น เพื่อขยับเข้าใกล้เป้าหมาย
อ๋อ อันนี้น่าสนใจมากค่ะ ทำเป็นรายวันเลย
ใช่ครับ เป็นการสร้างกรอบเวลาในระดับเล็ก ๆ ที่ช่วยให้เกิดความสม่ำเสมอได้
ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญที่ข้อมูลเน้นย้ำเกี่ยวกับกรอบเวลานะคะ คือมันควรจะต้องสมเหตุสมผลด้วย
อ๋อครับ สมเหตุสมผล
ต้องพิจารณาควบคู่ไปกับองค์ประกอบอื่น ๆ โดยเฉพาะ achievable หรือความเป็นไปได้ด้วยค่ะ มันคือการหาจุดสมดุลที่เหมาะสม ที่จะทั้งกระตุ้นให้เราลงมือทำและยังคงมีความยืดหยุ่นพอที่จะปรับเปลี่ยนได้เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไป
เข้าใจเลยครับ ครบถ้วนทั้ง 5 องค์ประกอบแล้วนะครับสำหรับ SMART Goal Framework ที่เราเจาะลึกกันวันนี้ ทบทวนอีกครั้งนะครับ S specific เฉพาะเจาะจง
ค่ะ
M measurable วัดผลได้
A achievable ทำได้จริง
R relevant สอดคล้องกับตัวเรา
และ T time bound มีกรอบเวลาชัดเจน
ข้อมูลที่เราสำรวจมาทั้งหมดสรุปภาพรวมได้น่าสนใจมากครับว่า หลักการนี้ไม่ใช่แค่เทคนิคการตั้งเป้าหมายนะ
อืม ไม่ใช่แค่เทคนิค
แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนมุมมองต่อความฝัน และความสำเร็จให้มันจับต้องได้ มีทิศทาง มีแผนการที่ชัดเจน เหมือนกับที่เราคุยกันตอนต้นเลยครับว่า มันคือการเปลี่ยนความฝันให้เป็นแผนที่สู่ความสำเร็จจริง
ใช่ค่ะ ถ้าเราลองสังเคราะห์คุณค่าของ SMART Goals จากมุมมองของข้อมูลที่เราพิจารณากันมานะคะ จะเห็นว่าความชัดเจน specificity และการวัดผลได้ measurability มันช่วยเปิดมุมมองทำให้เรามองเห็นโอกาสและเส้นทางที่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็น
ๆ ครับ เพราะเรารู้ว่ามองหาอะไร
ใช่ค่ะ เพราะเรารู้แน่ชัดว่าเรากำลังมองหาอะไร ขณะเดียวกันการทำให้เป้าหมายนั้นทำได้จริง achievable สอดคล้องกับคุณค่าของเรา relevant และมีกรอบเวลากำกับ time bound มันจะสร้างวินัยและความสม่ำเสมอในการลงมือทำ ข้อมูลมีประโยคหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ บอกว่า คนที่ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ แม้จะเริ่มช้ากว่า แต่ก็มักจะไปถึงเป้าหมายได้เร็วกว่าคนที่เริ่มต้นอย่างยิ่งใหญ่ แต่ขาดความต่อเนื่อง
โอ้โห จริงเลยครับ ความสม่ำเสมอสำคัญมาก
ค่ะ ดังนั้นการใช้หลักการ SMART จึงไม่ใช่แค่การมีเป้าหมายที่ดูดีนะคะ แต่คือการสร้างระบบหรือแผนชีวิตที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริงและยั่งยืน
เป็นการสรุปที่ยอดเยี่ยมมากครับ เห็นภาพชัดเจนถึงพลังของกรอบความคิดนี้เลย ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยในวันนี้นะครับ ผมอยากชวนทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกัน ลองหยิบเป้าหมายสำคัญที่กำลังคิดถึงอยู่ตอนนี้ขึ้นมาสักหนึ่งอย่างนะครับ แล้วลองสำรวจมันผ่านเลนส์ของ SMART ทั้ง 5 ข้อดู มันเฉพาะเจาะจงพอหรือยัง
อืม
มีตัวชี้วัดความก้าวหน้าที่ชัดเจนไหม มันท้าทายแต่ทำได้จริงในสถานการณ์ปัจจุบันหรือเปล่า
ค่ะ
มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราให้คุณค่าและทิศทางชีวิตที่ต้องการจริง ๆ ใช่ไหม
และสุดท้ายมีกรอบเวลาที่สมเหตุสมผลกำกับอยู่หรือไม่
ลองทบทวนดูนะครับ
ค่ะ
ครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ไม่แน่ว่าการปรับมุมมอง หรือการเติมรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆตามกรอบคิดนี้ อาจจะช่วยเห็นเส้นทางสู่เป้าหมายนั้นชัดเจนขึ้น แล้วก็จุดประกายให้การลงมือทำมันง่ายขึ้นอย่างที่อาจคาดไม่ถึงเลยก็ได้ครับ